สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ มาค่ะเมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูบ้านๆเลย แกงเทโพ ผักบุ้งนา นี่เลยจ้าผักบุ้งนาตอนนี้ออกยอดเต็มเลยนะคะ แล้วก็มีแม่ค้ามาขายตามตลาดนัด เยอะมากๆเลย แล้วก็ถูกด้วย10 บาทกำเบลิ่มเลย วันนี้สมพรก็จะนำมาแกงเทโพใส่ไก่นะคะ ไก่นี่ก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำส้มมะขามเปียกนี่นะคะ คั้นไว้แล้วนะคะ ง่ายมากๆเลย แล้วก็เป็นเมนูที่กินแล้วอร่อยด้วยแกงบ้านๆนะคะ มีพริกแกงเผ็ดแล้วก็มีน้ำตาลปรี๊บ ขาดไม่ได้เลย แกงเทโพก็จะต้องมีกะทิ ก็จะใช้กะทิขวดนี้นะคะ ไปเลยค่ะ เครื่องพร้อมแล้วแล้วก็ไปแกงกันเลย ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไป นี่นะคะ ใส่กะทิแล้วเราก็ใส่เครื่องแกงเผ็ด เราก็จะผัดพริกแกงเผ็ดกับกะทิ ให้หอมก่อนนะคะ นี่เลยผัดให้หอมเลยนะคะ แกงเทโพ ผักบุ้งนาใส่ไก่เมนูพื้นบ้านนะคะ เมนูผักบุ้งนี่นะคะสมพรก็ใช้ผักบุ้งนานะคะเคี่ยวเครื่องแกงหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยจ้า ผักบุ้งนานี่แกงส้มอร่อยมากเลยสมพรก็แกงไปแล้วนะคะ แกงเทโพส่วนมากเขาก็ใช้ผักบุ้งนา ผักบุ้งแก้วนะคะ ที่ต้นใหญ่ๆที่มีก้านนะคะ แกงแล้วอร่อยมากๆเลย นี่นะคะ ใส่ไก่เราก็ ปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่น้ำปลาจ้า ประมาณ2ช้อนนะคะ เราก็ผัดไก่ให้สุกก่อน เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ แก๊สจะไม่ค่อยแรงนะคะ ก็ใกล้จะหมดถัง แต่ก็ยังไม่หมดสักที ก็เลย เร่งจนสุดแล้วนะคะ ก็จะไม่ค่อยแรงนะคะ ใจเย็นๆจ้า แล้วก็ใส่น้ำตาลปรี๊บลงไปนะคะ น้ำส้มมะขามเปียกจ้า ก็จะมีรสเปรี้ยวหวานเค็มนะคะสำหรับแกงเทโพนะคะ อร่อยมากๆเลย นี่จ้า เราก็รอให้เดือดนะคะ เราจะใส่ผักบุ้งลงไปทีหลังนะคะ เมนูสำหรับคนบ้านๆ อร่อย นี่นะคะ ผักบุ้งก็มีประโยชน์หลายอย่างที่สำคัญเลยก็ช่วยบำรุงสายตา เริ่มที่จะเดือดแล้วนะคะ ใส่ผักบุ้งลงไปเลยจ้า ผักบุ้งก็ใช้กำเดียว 10 บาทได้เยอะด้วยนะคะ เราก็ คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมกะทิ ที่เหลือลงไปนะคะ ใครชอบกินเมนูนี้บ้างเอ่ย สมพรก็ชอบกินนะคะ แต่จะไม่ค่อยได้แกง ส่วนมากก็จะนำมาแกงส้ม แล้วก็นำมาผัด วันนี้แกงเทโพใส่ไก่นะคะ เทกะทิที่เหลือลงไปเลยจ้า น้ำล้างขวดเทลงไปเลย ไฟจะไม่ทันใจเลยนะคะ จะร้อนช้านิดนึง แก๊สอ่อนนะคะ ใจเย็นๆจ้า เมนูอร่อยๆต้องใจเย็นๆนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็รอให้เดือด ให้ผักบุ้งสุกนะคะ ก็จะได้เมนูนี้เลย น่ากินมากๆเลย นี่เริ่มเดือดแล้วนะคะ ผักบุ้งก็ใกล้สุกแล้ว เราก็ใช้น้ำประมาณนี้นะคะ แกงเทโพอร่อยอร่อยจ้า แล้วก็ชิมรสเลยนะคะ แกงเทโพนี้ก็จะมีรสหวาน เปรี้ยวนิดๆ เค็มหน่อยๆ ได้แล้วจ้ารสชาติเติมน้ำส้มมะขามลงไปนิดนึง จะไม่ใช้หวานเกินนะคะ พริกก็ใช้พริกแกงเผ็ด นี่เลยจ้า สุกแล้วจ้า ได้เมนู กินกับข้าวสวยร้อนๆ สมพรก็ใช้ผักบุ้งนานะคะ อร่อยเหมือนกันแหละนะคะ ผักบุ้งอะไรก็อร่อยทั้งนั้นเลย ไปเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยกับเมนูนี้ ใครชอบกินบ้างเอ่ย นี่เลยค่ะ ไปตักใส่ชาม นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงเทโพผักบุ้งนาใส่ไก่ อร่อยอร่อยจ้า ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สมพรด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยจ้า เมนูหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ แล้วก็นำเมนูนี้ไปทำทานกันนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ